สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้นะครับ ตอนเวลาเที่ยงคืนนะครับ มีคนขอความช่วยเหลือนะครับ ก็มีคนเขาตัวร้อนนะครับ ตัวร้อนน่าจะเป็นไข้ ไม่รู้ติดโควิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เขาเลยจะทำยังไงหายาพาราไม่มีผมก็เลย มันไม่ต้องพาราแล้วต้องเป็นฟ้าทลายโจรแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เพราะร้านยาปิดนะครับ เอาก็เลยต้องช่วยเหลือคนก่อนนะครับ ช่วยเหลือชีวิตคนนะครับ เพราะวันนี้ไข้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องให้ฟ้าทลายโจรนี่นะครับ แล้วก็พอดีมีค้นหาเจอพารามา จริงๆฟ้าทลายโจรได้เลยไม่ต้องใช้ พาราก็ได้นะครับ เพราะมันลดความร้อนในตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ช่วยเหลือชีวิตคนตอนเที่ยงคืนนะครับ เพราะว่าตัวร้อน เดี๋ยวจ้างแก๊ปไป จ้างแก๊ปไป
พี่เขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาเป็นตัวร้อน ตัวร้อนแต่ยังไม่ได้ตรวจ เขาเป็นไข้อ่ะเขาให้หาพารามาตอนนี้มันซื้อไม่ได้ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นฟ้าทลายโจร
ครับ
ถ่ายได้มาเห็นหน้าได้ไหมนี่ต้องพึ่ง น้องแก๊ปนะครับ ไปช่วยนะครับ ก็เก็บเงินปลายทางนะ
ครับ
แล้วมีเจลแอลกอฮอล์ไหม
มี
มีใช่ไหม
ไม่มีพี่
อันนี้ผมมี
ขอ
อันนี้ผมพกลงมา
ฉีดฉีดได้
เดี๋ยวเป็นแบบเดี๋ยวผมให้น้องเขาพกไปด้วย นี่อ่ะผมให้เลย
ผมก็
แอลกอฮอล์ต้องพกนะรู้ป่ะเออพกเนี่ยมือลองฉีดดิลองฉีดดิมันดำดำอย่างเงี้ยเออ
ครับ
ถูถู แล้วก็ต้องระยะห่าง อันนี้นอกจากมาช่วยปฏิบัติการช่วยคนไม่พอนะครับ น้องแก๊ปเขาก็นะฮะไม่มีแอลกอฮอล์ก็พอดีผมพกแอลกอฮอล์มา ก็ให้เขาพกไว้ใช้นะครับ เออก็ช่วยเหลือคนนะครับ ถ้าเกิดหมดก็ไปซื้อไปเติมเอานะเก็บเงินปลายทางนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ได้ช่วยคนแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ตอนเวลาไปก็อยู่ระยะห่างหน่อยเพราะเห็นเขาว่าตัวร้อนแต่เขายังไม่ได้ตรวจหรอกแต่ไม่
ครับ พี่เอาไปลงเพจอะ เฟซบุ๊กเหรอ
ใช่ลง Facebook
พี่เพจอะไรอะ
ลง Facebook
ของพี่เฟซอะไร
ชื่อบัณฑิตครับ
ครับ
บัณฑิตเอมอนุกูล
ครับ
เอา add เลยก็ได้ครับ add เลยอะไรจะได้ดูเพราะผมจะลงเลย ก็คือวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือว่าผมมีคนขอความช่วยเหลือมา บอกว่าช่วยชีวิตคนหน่อย ตัวร้อนนะครับ ตัวร้อนแล้วก็
นี่ไงพี่
ไปหาพาราที่ไหน ตัว BUN แต่ไปหาพาราที่ไหนไม่มีแล้ว ผมมีฟ้าทลายโจรก็ส่งฟ้าทลายโจรไป
BUN
DIT D Dog
DIT
แล้วก็ EAM ตัวเคาะทีหนึ่ง EAM
เพราะ
เอมอนุกูลมีปะ
ฮะ
EAM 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 แล้วก็ A N U
EAM NU นี่เหรอพี่
D มีไหม เราไม่อยากอยู่ใกล้กันไง
ไม่ผมหาไม่
BUN เอาใหม่
เนี่ย B บัณฑิต
แล้วก็
B
EAM E
บัณฑิต
นี่เอ็มอนุกูลปะ ใช่ปะเคาะเลย
นี่ อ๋ น้องวินระยะ
มีไหม
ครับ
แอดเพื่อนมา พอดีได้ เขาเรียกว่าได้พระเอกของเรานะครับน้องแก๊ปนะครับไปส่งฟ้าทลายโจรนะครับคนเกิดคนตัวร้อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเขาจะไปหาหมอก็ไปพรุ่งนี้แต่วันนี้มันฉุกเฉินนะครับเขาก็ต้องกินพาราก่อนพาราไม่มีก็กินฟ้าทลายโจรไปก่อนแต่ว่าพอดีผมให้พาราไป4 เม็ดนะครับเดี๋ยวดูว่า อาการจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีนะ
ครับ
น้องแก๊ปโชคดีนะครับแล้วก็ใช้สเปรย์ด้วยขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราก็ <laughs> นะฮะก็ปฏิบัติการช่วยคนก่อนนะครับตัวร้อน ตอนนี้ก็ความเสี่ยงขนาดผมยืนมันยังอยู่ห่างกับวินมอเตอร์ไซค์เลยนะ บอกแล้วโอ้โหผมเห็น อย่างนี้ ผมเห็นน้องวินเขาถือเขาขับรถอะมือเขาดำเลอะมากเลยอะ แสดงว่าเขาขับทั้งวันนะครับก็แล้วก็เลยถามดูมีเจลแอลกอฮอล์ไหมขับอย่างนี้อันตรายพอดีผมพกมาขวดสเปรย์ก็เลยให้เขาไปเลยนะครับทำบุญไปนะครับ ก็ได้ช่วยทีเดียวได้ช่วย2คนเลยนะครับก็นะฮะวันนี้เสี่ยหมูขยี้ข่าวนะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ถ้าเป็นเรื่องดีๆก็ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับไม่ใช่แชร์แต่ข่าวดารานะครับตอนนี้ก็นะฮะ ข่าวโควิดก็ช่วยคนนะครับจริงๆก็ผมก็ ตั้งเรื่องว่าจะแจกฟ้าทลายโจรนะครับ อันนี้ไม่ได้ขายของนะผมจะแจกฟ้าทลายโจรนะครับกำลังรวบรวมอยู่ว่าจะแจกคนที่ เขาเรียกว่าอะไร ติดเชื้อโควิดแต่ยังไม่ได้รับการรักษานะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้รับรักษาเนี่ยเชื้อมันก็จะเริ่มไอใช่ไหม 4-5 วันเนี่ยยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลเนี่ยเชื้อมันจะลงปอดมันจะอันตรายนะครับผมก็จะ คนที่ติดแล้วก็มีผลตรวจหรือยังไงเนี่ยว่าติดอ่ะเดี๋ยวผมจะบริจาคให้อย่างน้อยคนละ2 กระปุกบ้านละ 2-3 กระปุกนะฮะก็นะกระปุกหนึ่ง60แคปซูลก็ประมาณ100 120 180 เม็ดก็กินได้หลายคนนะครับ ก็ช่วยเหลือสังคมนะครับวันนี้เสี่ยหมูขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ